สวัสดีครับพี่น้อง เมียข้าไปขายของ มื้อนี้ไปแต่เช้าครับผมแต่หน่อยไปตั้งร้านแล้วก็ไปส่งลูก เพิ่นไป ขายงานหมอลำ อยู่ในบ้านครับผม เพิ่นบ่มีแนวกิน เพิ่นทอดหมู ให้ลูกกินข้าวไปโรงเรียน คันพ่อกับแม่ บ่ยากดอกว่าซั่น แต่หน่อยก็มาต้มมาม่ากิน จังบ่พี่น้อง กินหยังก็แล้วดอกว่าซั่น ข้อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวไว้ให้เด้ว่าซั่น ค่ายาก ต้มมาม่านี่ล่ะพี่น้องเนาะกินกับข้าวดีอยู่นึ่งข้าวไว้ อืม มาม่าอิหยังคือส้มแท้ ใส่บักนาวหน่วยหนึ่ง อืมส้มคัก อืม ข้าว หมดคือขึ้นข้าววะ ป๊าด มาถึงขั้นนี้ได้ไงเนี่ย มาถึงขั้นนี้ได้เลยต้มมาม่าก็บ่เป็น <laughs> อืม ผมครับ ใส่บักนาวหน่วยหนึ่งเนาะ แก้อิหยังล่ะแก้ล่ะพี่น้อง หืม เสียงหมอลำตึงๆอยู่ อร่อยออกมาเฝ้าบ้าน ตั้งร้านให้เพิ่นแล้วแล้ว เตรียมของอิหยังให้เพิ่นแล้วแล้ว ก็ออกมา อืม สมคักพี่น้อง มื้ออื่นจั่งสิไปเอาปลา มื้อนี้ไปขายของก่อน อื่นยังเอาปลามาส่งให้พี่น้อง ได้อยากได้ปลาก็สั่งได้เด้อ ซอยอุดหนุนกัน ทำมาค้าขาย อย่าปล่อยให้เวลาว่าง ได้หน่อยก็แม่นเงินพี่น้อง จะมีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา บ่แม่นถ้าแต่วันที่ สิบหกกับวันที่หนึ่ง บ่ไหวเด้อ แม่นอยู่บ้านซื่อๆนี่แม่นตาย ลูกก็กินซุมื้อเนาะ ขนมขนม นมเนย ถึงแค่นี้ก็อิ่มคือกันแล้วพี่น้อง เอาที่สะดวกเอาที่สบายเฮา ถ้าเฮายากมื้อใดเฮาก็บ่ได้เฮ็ดแนวกิน มื้อใดยากเนาะ หาต้มมาม่ามากินกับข้าว มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ คือว่าน่ะมันยาก <laughs> ตัวไหนว่าสิลาบหมู หมูแพ้ว่าซื้อมันใส่ ตู้ไว้ให้ ขี้ข้านละลายน้ำ <laughs> ขี้ข้านเอาออกมาละลาย พี่โดนพ่นไหม เนาะข่อยต้มมาม่า กินก็ได้ดอก บ่ต้องรู้บ่ต้องลาดอก มาม่านี่แหละรู้สุดยอดแล้ว บ่แม่นว่า บ่มี ทุนน้อย แต่กิน พูด กินอาหารทะเลกิน ของแพงๆผุนก็บ่ไหว เราต้องรู้กำลังสถานะครอบครัวพร้อม เอามีหน่อย กินอาหารบ้านๆเฮาก็อิ่มคือกันนั่นล่ะ บ่จำเป็นต้องกิน ไข่ปลาข้าวงข้าวเวียหรอก <laughs> กินป่นกุ้งกุ้งฝอยบ้านเฮาก็ ซาวบาทตำใส่บักกอกก็แซ่บคือกันก็อิ่มคือกัน อาหารหรูพี่น้องคือหยัง อาหารหรูตัวไหนก็คือ แต่ที่กินมากนะ กะเพราหมูกรอบ ตอนหมูกรอบแพงๆไหมตอนหมูแพงๆอุ้ยได้กินกะเพราหมูกรอบนี่สุดยอดเลย ต้นทุนเฮาบ่ซ้ำกัน อย่าไปคิดน้อยใจเขาเจ้าเห็นเขาเจ้ากิน กุ้งตัวใหญ่ๆจะไปอิจฉาเขาเจ้า เราก็ยังมีกุ้ง กุ้งฝอยเราก็คิดว่าตัวใหญ่ๆ เห็นเขากินปลาสปาเกตตี้ เขากินมาม่าไวๆก็คือกันนั่นแหละก็เป็นเส้นคือกัน อย่าไปคิดหลาย นี่แหละอิ่มคือกันเห็นบ่ ก็อิ่มคือกัน เรียกหอดถ้วยบุญจักหน่อย ขนาดว่าสมเนี่ยยังกินหมด เขามดขึ้นว่าพี่น้อง คือได้ฉีดยาไปก่อนครับสวัสดีครับ